โอ้บ้านพี่ต้าโอ้ no บ้านพี่ต้าพังโอ้โหโอ้ยดวงซวยแห่งชาติตูเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยขยะขยะทิ้ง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  โอ้บ้านพี่ต้าไปหมดแล้วทุกคนโอ้ยเอเพชรฆ่าพี่แน่เลยโอ้ย creeper
แฟนคลับ Official
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยฮะตอนนี้ผมเบต้านะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมพี่ จะเป็นคน อ่าพาทัวร์ map พี่เพชรนะครับผมซึ่ง map นี้เป็น map ที่พี่เพชรเอาไว้ทำแบบหนังสั้นนะทุกคนส่วนใหญ่พี่เพชรจะทำหนังสั้นใน map นี้นั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่จะพามา ทัวร์ map กันละกันเนาะก็คือพี่ให้พี่เพชรเปิดเซิร์ฟไว้ให้เนาะส่วนพี่เพชรก็น่าจะไปกินข้าวมั้งเพราะว่าพี่เพชรเห็นแบบยังไงวะอยู่ห้องอื่นอะเมื่อกี้ที่พี่เห็นนะก็คือแบบอยู่ห้องอื่นแล้วพี่ลงมาห้องอัดคลิป แล้วแบบพี่เพชรก็อยู่ในเซิร์ฟแหละแต่ว่าไม่รู้ไปไหนละน่าจะไปกินข้าวแหละพี่ก็เลยแบบเออในเมื่อไม่อยู่ก็เลยแบบ ทัวร์ map ให้สักนิดนึงละกันเป็นการโปรโมทซีรีส์หนังสั้นให้พี่เพชรไปในตัวด้วยเนาะทุกคนโอเคมาตรงนี้จะเป็นบ้านที่พี่ไว้ใช้แบบ เอ่อเป็นบทอะบทพี่อะถ้าเป็นมีบทพี่ก็คืออันนี้จะเป็นบ้านพี่เลยก็แบบไม่มีอะไรมากขี้เกียจรีวิวอะทุกคนน่าจะดูในคลิปหมดแล้วแหละว่าตรงไหนเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบที่ไม่ค่อยมีบทกันละกันเนาะก็คือตรงนี้อันนี้จะเป็นบ้านของน้อง X โดมคุงสตูดิโอนะเนาะซึ่งน้อง X คือแบบสามารถไปกดติดตามน้อง X ก็ได้นะครับผมว่าจะสามร้อยแล้วโอ้โคตรเร็วเลยน้องพี่แบบ ลูกศิษย์พี่เองน้องๆเออไม่อยากจะคุยไอ้เคียขี้โม้ชิบหายเลยโอเคมาทุกคนไปก็มันไม่มีอะไรมากเนาะก็แบบตกแต่งไว้แบบธรรมดาเฉยเฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเฮ้ยทุกคนเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยบ้านบ้านอีกระเบิดทุกคนบ้านอีก เฮ้ยไอ้ฆ่าพี่แน่เลยทุกคนบ้านอีกมันพังเอ้ยคือตอนเนี้ยมีอยู่สองคนแล้วจะฆ่าพี่ก็คือพี่เพชรกับไอ้อีกทุกคนเฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ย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  เราต้องปกป้องบ้านอีกเราต้องปกป้องบ้านอีกไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ยทุกคนผมได้นี่มาด้วย ผมได้นี่มาด้วย อะไรวะที่ปิ้งขนมปังอะวางไหมเฮ้ยทุกคนผมได้เหี้ยเฮ้ยอยู่ด้านบนเลยโอ้โหไปแล้ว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 เจ้าฮู้ไปแล้ว โอ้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 กระตุกเลยโอ้โหอือหือ โอ้โห ดูดิทุกคนเป็นซากเลยอะ โอ้แล้วทีนี้เออเฮ้ยเฮ้ยไฟจุดเกือบละ ไปดีกว่าโอเคมาทุกคนบ้านต่อไปดีกว่าอันนี้ว่าจะเป็นบ้านของพี่ทีเคต้าคุงนะครับซึ่งแบบ เอ่อก็ไม่มีอะไรมากอะแบบตกแต่งไว้เฉยๆอะก็เนี่ยมันจะมีแบบโซฟา มีเตียงอะไรเยอะแยะเลย เอ้ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยอะไรอะฟ้าผ่าตอนฟ้าผ่าตอนเช้าเนี่ยนะ เออใช่ผมลืมบอกไปเลยคือแบบอ่าทุกคนเชื่อแบบอ่านี่คือใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่เนาะก็คือเหมือนว่าตอนนั้นพวกพี่อะมาแสดงมาแบบ ถ่ายหนังสั้นกันแล้วมีอยู่ประมาณสี่ห้าคนในแมป แล้วคือตอนนั้นเราอยู่ที่โรงเรียนเราเรากำลังถ่ายกันอยู่ที่โรงเรียน อยู่ๆ แบบคือเราเรากำลังนั่งแบบอะไรวะกำลังคุยบทกันอยู่อะแล้วอยู่ๆอะ มันมีเสียงประตูเปิดปิดว้าย บ้านตัวเอือก เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เหมือนบ้านพี่เลยเหมือนบ้านพี่เลยบ้านพี่เปล่าวะ เอาไม่ใช่บ้านพี่นี่หว่าบ้านใครเมื่อกี้ โอ้บ้านพี่ต้าโอ้โนบ้านพี่ต้าพังโอ้โห โอ้ดวงซวยแห่งชาติตูเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยขยะขยะทิ้ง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  โอ้บ้านพี่ต้าไปหมดแล้วทุกคนโอ้ยเอเพชรฆ่าพี่แน่เลยโอ้ย creeper เฮ้ยได้ดาบมาจากไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยตีไม่ได้ด้วย มาดิ นี่แน่ เฮ้ยเอาเอา เอาตายพอดีเลย โดนฟ้าผ่าแล้วตายมาเดี๋ยวผมเล่าต่อก็คือเหมือนว่าแบบมันได้ยินเสียงเปิดปิดประตูอะ แล้วคือตอนนั้นอะไม่มีใครเปิดเลยนะทุกคน เออแล้วก็ก็ประมาณนั้นแหละโอเคมาต่อไปก็คือตรงนี้เพิ่งถ่ายไปเร็วๆนี้เองแล้วก็เดี๋ยว อี พี สองพี่เพชรก็น่าจะคลิปคลิปคลิปพี่ลงก็น่าจะลงไปได้เลยทุกคนเออเพราะว่าพี่แบบดองคลิปไว้นะตอนนี้คือแบบพี่ดองไว้โคตรเยอะเลย ตอนปิดเทอมเนี่ยคือพี่ดองไว้เลย โอเคมาเดี๋ยวผมขอ รถสักคันละกันมาฟึบ เอ้ยอะไรจะเติมน้ำมัน จะเติมน้ำมันเฮ้ย กูบอกจะเติมน้ำมัน เออ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโคตรแบ๊วเลย เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยมาตีผมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือตัวอะไรอะ เอาเอาเฮ้ยเอาเอารถเอารถฉันมาเว้ยเอารถฉันมา เฮ้ยเอารถเอารถฉันมาเลย ตัวเยอะเฮ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวไปแล้วอุ้ยตัวโคตรเล็กอะทุกคนคือแบบตัวเล็กมาก โอ้ผมไปดีกว่าผมไปดีกว่า โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองพาไปที่แบบไม่มีบทนะคือตอนนี้คือตอนนี้มันไม่มีบทเฮ้ยนี่นี่ทุกคนอาจจะเคยเห็นในคลิปพี่พี่เพชรเนาะคือแบบโปสเตอร์โคตรน่ารักเลยทุกคนเนี่ย คือโคตรน่ารักเลยโปสเตอร์พี่ทีเคปึ๊บแปะไว้โอเค อะไรวะว้าย ผีผีหลอก รถมาตามผมมาเฮ้ยรถเลยรถมาตามผมมาแล้วดูด้านหลังดิเฮ้ยกดไอ้ผมกดให้ได้ดูเยอะจุกจุก เฮ้ยรถรถมาตามผมมาเฮ้ย ปึ๊บไปดีกว่า หวานโอเค โอเคผมเดี๋ยวผมผมหลบในนี้แล้วกันผมหลบในนี้นะโอเค โอเคมัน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 ไม่เห็นผมหรอกตรงเนี้ย มันมันไม่ค่อยมีในบทหรอกทุกคนตรงเนี้ยผมบอกเลย โคตรเนียนตอนนี้ผมโคตรเนียน เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรวะแป๊บนึง เฮ้ย bedrock ทุกคน bedrock เอา เอาผมออกไม่ได้เอาผมออกอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บยาฮูไปละค่อยซ่อมให้พี่เพชรเอา ปุ๊บเพราะยังไงแบบนี้พี่ก็เป็นคนสร้างให้พี่เพชรเองแล้วก็แบบไม่ค่อยสวยอะไรมากต้องขอโทษด้วยละกันแบบอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนว้ายรถรถมีปืนรถมีปืนรถมันมีปืนรถมันมีปืนอุ้ยธนูปักเต็มตัวเลยรถมันมีปืนนะทุกคนรถมันมีปืนเฮ้ยรถมันมีธนูด้วยเฮ้ยไปไปไปผมผมหลบหลบก่อนหลบก่อนจู้ก่อน ฟึบ เฮ้ยรถมันมีปืนได้ไงวะ รถติดกระสุน ฟึบฟึบ โอเคขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ โอ้โหไม่มีน้ำมันอีกเอามานี่ เติมน้ำมันหน่อย เอาไม่ให้เติมด้วย ทิ้งเลยแล้วกัน ไปดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปทัวร์ต่อไปไปบ้านพี่แนนดีกว่าทุกคนไปไปบ้านพี่แนนบ้านพี่แนนก็อยู่ใกล้ๆบ้านพี่เลยนะทุกคน มาก็จะเป็นหลังนี้นั่นเองแล้วเนี่ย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 หลังนี้เลยหลังนี้เลยแบบเว้ยทุกคนพี่บอกเลยว่าแบบด้านในนี่คือสวยเวอร์ตรงนี้เป็นแบบว้ายอุ้ยโดนช็อตอุ้ยโดนช็อตโอเคตรงนี้จะแบบเป็นที่จอดรถเนาะก็คือแบบพี่แนนมาตกแต่งเพิ่มเนาะแล้วก็ด้านในบ้านคือแบบโอ้โคตรสวยทุกคนดูดิมีแบบมีธงมีทองมีพงมีเพชรด้วยดูดิเอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ โอเคเอ๊ะช่างมันเตอะ มันหายไปแล้วอ่ะโอเคไปดีกว่าเอาเนี่ยเข้าเข้าตัวแล้วทองอ่ะทองไม่เข้าตัวช่างมันเถอะ ไปทุกคนเดี๋ยว ตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ก็แบบ มีกระจกด้วยดูดิทุกคนโอ้โหเอเบแม่งโคตรหล่อแบบโคตรแอคเลยดูดิ เฮ้ยโคตรชอบแบบผมโคตรชอบ mod นี้เลยมันมีกระจกด้วยดูดิ เห็นหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมีดาบติดด้านหลังด้วยนี่นี่นี่โคตรเท่โคตรเท่มันเป็น mod multiplayer นะทุกคนโอเคไปเออ เอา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 เฮ้ยเอาเอาเอาผมโดนดูดเอาผมโดนดูดเอาเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออ ตายอีกแล้วว่ะทุกคนดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกทางนี้ก่อน มันอะไรวะเฮ้ยมีทีทีจุดหนึ่งโอเคเอามาเก็บไว้เก็บไว้รักษารักษาเราต้องรักษาแบบนี้ไว้เพราะว่ามันใช้อีกเยอะ แล้วคือแบบคือสองหลังนี้มันระเบิดไปแล้วทุกคนพี่เพชรด่าผมแน่เลยว่ะ เดี๋ยวเราไปเราไปจุดไหนกันดีทุกคนเดี๋ยวพี่เราพาไปดูโรงแรมเอ้ยโรงแรมว่าเฮ้ยโรงเรียนกันดีกว่าทุกคนเพราะว่าโรงเรียนคือแบบ มีบทเยอะมากนะทุกคนแบบโรงเรียนมีบทโคตรเยอะไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเราไม่ต้องง้อรถทุกคนเพราะว่าแบบเราไม่มีรถจะใช้แล้วไอ้ผีตัวนั้นมันก็ขโมยไปเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย แล้วผีอะไรมันมันแล้วผีอะไรมันโผล่มากันมาแสกๆวะทุกคนผมไม่เข้าใจวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆไปทุกคนเราไปดูโรงเรียนกันดีกว่า มาโรงเรียนนี้คือแบบพี่โคตรคิดถึงเลยทุกคนมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบยังไงวะเป็น อ๋อตรงนี้เป็นเศษเออ เอา เอาทุกคนผมโดนดึงดึงกลับบ้านเฉยเลยอะ อะไรวะเดี๋ยวปิดคอมก่อนเฮ้ยตัวอะไรตีเฮ้ยดาบลอยได้ดาบลอยได้เออ เอาผมโดนฆ่าเอาดาบลอยได้ทุกคนดูดิเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยไม่ใช่บ้านผมนะเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยบ้านผมโดนระเบิดโอ้ โอ้ไม่เหลือเค้าโครงบ้านเลยทุกคนดูดิ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่พี่เพชรจะมาวะทุกคนคือแบบ เฮ้ยมันมันโคตรเยอะตอนเนี้ยโอ้โห ผมโทรหาพี่เพชรดีไหมวะทุกคน พี่เพชรมันพี่เป็นพี่เพชรไม่น่าอยู่อะทุกคนโอ้โหทุกคนดูบ้านผมดิ เอาดูดิ <laughs> บั๊กด้วยดูดิทุกคนโคตรบั๊กอะเนี่ย โอ้โหบั๊กแบบนี้ก็มี เอ่อยังไงดีวะ ผีตัวนั้นเอ้ยลาวามีลาวาอุดก่อนปึ๊บ ชึบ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  ชึบโอเค แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน Wither เอา Wither เกิดได้ไงอะเอ้าโอ้โหสองตัวด้วยโอ้โหมันไล่มันไล่ผมแล้วมันไล่ผมแล้วมันไล่ผมแล้ว โอ้โห Wither ก็มาอะไรเนี่ยกี่ตัวเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนสองตัวเอา
อ้าว อ้าวเบอ่ะเสร็จยัง
เอา ฮะ ไอเพชรมัน
อ่ะเสร็จยัง
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้มาดูดิ มี Wither ด้วยอ่ะดูดิ
อะไร
มาดู
บีเอ้าเฮ้ยบีแล้วจะ
Wither ไอ้ Wither
ระเบิดบ้านเล่นทำไมเนี่ยเอาแล้วเสกที่เธอเล่นทำไม
กูไม่ กูไม่ได้เสกกูไม่มีโอ
จะเสกเล่นทำไมแล้ว
พี กูไม่มี โอ พี มึงไม่มึงไม่ได้ โอ พี กู
เอา เอาไม่ได้ให้ไว้เหรออ๋อ
ไม่ได้ไว้
เออว่ะ เอาแล้วมาเปิดบ้านหมดเลยอ่ะโหโคตรแย่เลยว่ะเบ
มี creeper ด้วยคิดดูมีผีด้วยผีตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆตัวน่ารักอ่ะมันไม่ค่อยน่ารักแล้วตอนนี้
ต้องสร้างใหม่เลยอ่ะต้องสร้างใหม่เลยอ่ะดูดิ
ไอ้เพชรผีผีไอ้เพชรช่วยด้วยผีผีผีหลอกผีหลอก
ผีอะไร
ไอ้เพชรผี
หันหลังมาใหม่ดิ
ไอ้
แล้วก็เนี่ย
ไอ้สัตว์
เนี่ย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 
อะไรวะ
อะไรเพื่อนอะไรผีอะไรสืบผีอะไร
อะไร ผีเพชรอุ้ยสุย เอ้ย
อะไรดู
โอ้ยเนี่ยทุกคนดูดิไปเคลียร์ Wither เองเลยไป
เผลอเพอเจอ
เอาเล่นมึง
ไม่เคลียร์ไม่เป็นไรหรอก
แล้วรีบ save ไปเนี่ย
แม่สำรองอะโทษที
โอ้ยตกใจหมดเลยเพชรโอ้ดูมันแกล้งทุกคนดูมันแกล้งผมดิ
ครับ <laughs>
โอ้นี่อย่าบอกนะว่าอัดคลิปไว้อะ
ไม่ได้อัดไม่ได้อัดเลย
ไม่ได้อัดเลยปิดคลิปเถอะมึงอะ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากให้ผมแกล้งพี่เบต้าแรงกว่านี้หรือหนักกว่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะทุกคน อย่าลืมกด sub ด้วย
ดูดิว่ามัน
กด sub ช่องพี่เบด้วย
มันจะแกล้งผมเอาร้องไห้เลยดูดิโอ้โหโอ้ Wither ยิงกูอีกแล้ว
ไม่ก็เห็นคนอื่นเขาแกล้งเยอะ ก็เห็นคนอื่นแกล้งยิงเยอะแล้วไงก็อยากลองบ้างไงเออ
คนปกติเขาจะไม่แกล้งแล้วคนแบบโอ้ยสงสารไม่แกล้งดีกว่าไอ้ไอ้เชียนี่สงสารมาแกล้งด้วยดีกว่า มันเป็นคนยังไงวะ
โอเคทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย